กำลังจะไปแซดกันแล้ว วันนี้ไปกับ
นี่มา
CB 125 แม็กกี้แล้วก็บิววรการ
เดี๋ยว
ดีแล้วพี่
พี่ไม้มันยังถ่ายได้ไหมนะ
มันได้นิดเดียว ฮะ
ไม่หนีบให้ผมหน่อย
มันไม่ได้ มันไม่มีช่องให้หนีบเลย
นี่ไง
มันแคบมันแคบ
แคบแคบของไอ้บิวได้อยู่เห็นไหม
เออติดของผมดีกว่า มาติดของผมก็ได้พี่ไม้ เดี๋ยวเก็บภาพให้
ไอ้พวกนี้เนี่ย
เออมันได้อยู่นะ
กล้องนี้เอาจริงๆก็โอเคอยู่นะ
ผมบอกว่าซื้อแบบนี้แหละก่อน
ราคามันก็ไม่ได้แพงไงเราก็ซื้อพวกนี้ไปเล่นก่อน
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ตังค์มีอยู่แล้ว300ทีแรกมี5นะไอ้นี่มาเหลือ3เลย
ใครมา
พี่ไม้ไม่รอของผมก่อนเนาะ
ไอ้นี่ไงให้เลี้ยงข้าว
ฮะ
ไม่หรอกไม่ได้เลี้ยงข้าวมันหรอกเลี้ยงเขาเรียกว่าอะไรวะ ขนมปังอ่ะ
ฮะทำไมไม่เลี้ยงพี่วะ
เอาก็พี่มาทีหลังไงบอกแล้วว่ารีบมา
ไม่เป็นไรเลี้ยงโค้กก็ได้
เอาพี่ไม้มันได้อยู่นะ
ได้อยู่เหรอ มันไม่ค่อยเห็นมุมเนี่ยมันจะตรงกว่าเห็นไหมสังเกตดู เห็นไหม
เปลี่ยนแฮนด์เลย
บัว
เปลี่ยนแฮนด์เพื่ออะไรมาติดกล้องเนี่ยนะ โอ้ตาย
เปลี่ยนแฮนด์มาติดกล้อง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่ลองมาทาบของผมติดก่อน
เดี๋ยวดิ เฮ้ยมันต้องรีบแล้วนะมันดึกแล้วนะ
ดึกแล้วนะ
ใช้พี่ไปส่งไหมล่ะแม็กอะ
ไป
เดี๋ยวค่อยไปส่งกันก็ได้
พี่ไปอยากไปเล่นโค้ง
นี่เดี๋ยวค่อยไปส่งก็ได้ ปกติจะไม่ให้ไปส่งนะ เดี๋ยวนี้กลัวแล้ว
เฮ้ยแมงดำไฟมึงถือหลอดเท่าไหร่วะ ไฟอันนี้เลย หลอดเท่าไหร่ฮะ หลอดละ200 200เอาปรับมุมหน่อยพี่ไม้
โอเค
ปรับมุมกันดิ
ประมาณนี้แหละ
โอ้มันก็เห็นความเร็วรถผมดิ
เฮ้ยแบตจะหมดแล้ว
หมดแล้ว
ชิบหาย หมดแล้วเยี่ยม
ไม่ได้ถ่าย ติดไว้พอเท่
มันไม่ได้อันนั้นไง
ไม่ยอมมันไม่ยอม
เดี๋ยวโอ้กูเงินสุดไร ไปบิวนำเลย
จับภาพนี้ไว้ดีๆพี่ไม้
จ้า
จับภาพนี้ไว้ดีๆ
จะยกเหรอ <laughs> ไปไล่ไปเลย วันนี้แซดแข่งกับMX นะครับสองคันเดิมทั้งสองเลย แต่ไม่รู้ว่าจะไล่เขาทันไหม เดี๋ยวลองดูก่อน อันนี้ใส่จุกลดเสียงนะครับ บีบแต่ทักทายชาวแก๊งพังโคซะหน่อย ตามไปเลยก็
เครื่องเดิมเครื่องเดิมรถผมเครื่องเดิม โอ้โห
เอา
ไปแล้ว
อ้าวโดนขนละ รถใครวะ
มีแต่โค้งยังขี่ได้อยู่ตอนนี้
มีแต่โครงทั้งนั้นเลย ไป เอาจริงน้ำหนักตัวผมก็เยอะกว่าพวกน้องสองคนนะแล้วรถก็ซีซีน้อยกว่าด้วย แต่ก็ ชอบขี่รถเล่นแบบนี้มากกว่า ไม่ค่อยชอบแซงใคร โอ้โห ซากมอเตอร์ไซค์เต็มเลย โอ้โหไปขนรถมาหมดเลยนี่หว่า ชิบหายแล้วระวังกันด้วยนะครับพี่น้อง โอ้ฟ้าแลบมาแล้วจากทางสกลอ่ะ โอ้โหแม็กกี้แรงมาก โดนแม็กกี้แซงไปแล้วครับ ตอนนี้วิ่งที่ร้อย อะไรเนี่ย117เกือบ120อาศัยดูตูดเอารถไม่แรงเท่ากับรถเขานะครับ แล้วใส่จุกรถเสียงด้วยไม่รู้ว่าความเร็วรถมันตกลงไหม เพราะว่าช่วงนี้ตำรวจจับท่อดังนะครับ ไปต่อไหมเหมือนฝนจะตกเลย
กลับเหรอ
ยังว่าไง มันคงไม่ถึงพันนาหรอกเนาะ ขี่ไปถึงพันนาพี่เติมน้ำมันแล้วก็ไปส่งแม็ก แล้วเราก็กลับมาด้วยกันเลย
เดี๋ยวไอ้นี่มันหมกไม้เปล่า
เฮ้ยเห็นตำรวจไหมแม่ง3 คันอ่ะไปเข็นเราไปขนเรารถอ่ะ ที่เขาทำในร้านซ่อมอ่ะ โอ้โห ตายอยู่ยากแล้ว
มันหมกไม้เปล่าไอ้นี่เนี่ย
เออหมกมาเปล่าวะ
หมกมาเปล่าวะ ไม่มี มันหมกมา
เดิมอีกแล้ว
เดี๋ยว
กูเบื่อคำว่าเดิมเหลือเกิน แม็กกี้ <laughs> เอ้า คันขวาไม่เร็วกว่าวะ เดิมเหมือนกันนี่หว่า ทำไมคันนั้นเร็วกว่า อ้าวแซงแล้ว แซงแล้ว โดนเขาทิ้งห่างเรื่อยๆเลย น้ำมันก็ขีดแดงละ ถนนเส้นสกลพันนา โอเคเลยนะดูทางแบบ ทางสี่เลนอย่างดีแล้วรถน้อยมาก ถ้าใครจะกลับบ้านมาสกล คนที่ลงไปทำงานกรุงเทพนะครับก็ลองมาซัดดู รถน้อยแต่ระวังหมาคนข้างถนนด้วย ถึงแล้วปั๊มโอ้น้ำมันเกือบหมด ดีนะฝนไม่ตก เป็นไงอ่ะ
มันหมกมา
เฮ้ยหมกมาเปล่าวะคันนั้นอ่ะ
มันหมกมา
ดูกล้องด้วย สายใส่แว่น แต่ว่าท่อไม่ดัง แปลว่าอะไรวะ
มาอย่างคะ
เอา95ครับ
ถั่ว
โอ้ไกลโพด โอ้ ไม่เข็นอีกแล้ว
เท่าไหร่เนาะ
95 50 บาทครับ 50นี่ขี่ยาวๆเลย2 ลิตร ครับ เติมน้อยไม่พอแต่ขี่ได้ไกลอยู่นะ50 บาทเนี่ย จู